สวัสดีแฟนๆ EXCAVATOR THAILAND ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ฝนตกครับ รถจอด โอ้เสียดายมากนี่ มาทัวร์อาณาจักรนะครับ มาทัวร์อู่พี่เล็ก นะอ้าว SANY 3.5 ตันนะครับ นี่ครับ SY 35U วันนี้รีวิวรถจอดนะครับ เดี๋ยวนี้ อ๋อ ภายในมันมีแค่นี้นะพี่
ใช่ มันแข็งไง
เนี่ยครับ
ถ้ามันไม่สปริงไม่เป็นแบบสปริงอ่ะ
SY 35U นี่นะครับ กี่ชั่วโมงแล้วพี่เล็ก
อันนี้2,000 กว่าแล้ว
2,000 กว่าชั่วโมง ยังไม่มีอะไรจุกจิกใช่ไหมฮะ
ก็
ใช้งานเรื่อยๆ
งานเรื่อยๆแต่ จอดไว้ยังไม่จอดจอดนาน
จอดนาน
กัดรู้กัดสายไฮดรอลิก
หนูกัด
นี่ไงรู้กัดสายไฮดรอลิก
อ๋อ ซ่อมยังพี่
เดี๋ยวเรา
อ๋อเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็คือตอนนี้ใช้งานได้แล้วเนาะ
ใช้ได้
ใช้ได้ปกติ นะครับมา ทัวร์ เพิ่งเคยเห็นตัวเป็นๆเหมือนกันนะท่านผู้ชมเอาจริงๆอ่ะผมเพิ่งเคยเห็นตัวเป็นๆนะ แบบใกล้ๆขนาดนี้นะครับนะ 3.5 ตันนะ ครับ นี่ครับ SY 35U พี่เล็ก ไอตัวนี้มันใช้เครื่องยนต์ของอะไรพี่
ยันมาก
ยันมามันเปิดดูได้ไหมฮะ เดี๋ยวพาผู้ชมดูเครื่องยนต์นะครับ อ๋อต้องใช้กุญแจเดี๋ยวรอสักครู่ รอสักครู่ นี่นะครับก็ ใบแท็กน่าจะอยู่ประมาณ30 เซนนะท่านผู้ชม น่าจะใกล้เคียงนะ ใกล้เคียง30 เซนนะฮะ แต่ทรงสวยอยู่นะท่านผู้ชมทรงเขาดีอยู่นะครับเดี๋ยวให้พี่เล็กเปิดให้ดู
กุญแจเรือไปก็ดี
น่าจะล็อกอยู่นะฮะ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวรอดูชมเครื่องยนต์ภายในสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวดู เนี่ยอาณาจักรพี่เล็ก คันนี้จอดซ่อมอ่ะพี่ ไอตัวฟ้าเนี่ยฮะ อ๋อ เนี่ยท่านผู้ชม จอดทำเครื่องนะครับหน้ายาว รถเก่าแล้วไง นะครับนะทีมงานอิสระไก่คอกนี่ท่านผู้ชม นี่นะครับ <laughs> EXCAVATOR THAILAND นะครับมาอยู่กับทุกคันของพี่เล็กอยู่ในนี้นะครับD20P นะครับ ครับอ่ะเดี๋ยวเรามา รอชม ชุดเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวเรามารอดู ในระหว่างที่รอนะครับก็ วันนี้ เชิญแชร์หน่อยนะครับนี่ครับ SY 35U จริงๆก็ยังไม่ค่อยดูเรื่องสเปคของเจ้าตัวนี้เท่าไหร่นะครับ ช่วงล่างเขาจะมี roller 4ลูกเนาะ roller ล่าง4ลูกนะครับน่าจะแล้วก็ roller บนอีกลูกหนึ่ง roller บนนะครับอีกลูกหนึ่ง ใบดัน นะครับเขาบอกว่า low agency นะครับเสียงไม่เกิน 95 เดซิเบลนะครับ ตัวนี้ นี่ <laughs> เตะดินมาแล้วผม โอ้ เรียบร้อยจอดนานแล้วเนี่ย ยังไม่มีงานนะครับไม่ค่อยมีหน้าฝนนะเนาะท่านผู้ชมยังไม่มีงานนะครับแกเพิ่งซ่อมสายไฮดรอลิกเสร็จ หนูกัดนะครับเพิ่งซ่อมเสร็จ นะ ไม่รู้ว่าเปิดหรือยัง นะครับ นี่ครับ SY 35U จาก SANY อ่ะ พามาชมกันแล้วนะครับ นี่ครับ ชุดหม้อน้ำคันนี้ประมาณ 2,000 ชั่วโมงนะครับพี่เล็กบอก ทำงานมาได้ประมาณ 2,000 ชั่วโมงแล้ว นะครับ เป็นเครื่องยันมาบล็อกแรกนะท่านผู้ชมนี่ ประมาณนี้นะครับอึ๊บ เห็นไหม นี่ครับของเจ้า SY 35U นะครับ ตัวนี้เขาบอกไหมว่าปั๊มของอะไรอะพี่
ปั๊ม จำไม่ได้
ต้องรอนะ ครับนี่นะครับอยู่ฝั่งนี้อันนี้ชุดไอเสียนะครับมาลง ตรงนี้นะนี่ครับSY 35U นี่ครับนะ เวลาทำงาน ผมยังไม่เคยถ่ายรถคันนี้ทำงานเลยนะ ไอตัวเล็กเนี่ยครับเพราะว่าเจอแต่รถใหญ่ เจอแต่รถใหญ่อย่างเดียวนะครับตอนนี้ รถเล็กยังไม่เคยเจอนะครับทำงาน ปิดแล้ว เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า SY 35 U แหมถ้า มีโอกาสก็ได้อยากลองให้ท่านผู้ชมดูเหมือนกันนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปดูสเปคคร่าวๆของเขาก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวผมลงไว้ใต้ description นะครับว่าตัวสเปคเขามีอะไรกันบ้างนะแต่ตัวนี้ก็น่าใช้นะครับรูปทรงสวย นะครับ นี่นะท่านผู้ชมประมาณนี้นะฮะ นี่ นะครับ ถ้าจริงๆถ้าผมไม่ได้มาบ้านพี่เล็กก็ไม่รู้นะว่าแกมี SY 35 อยู่ด้วย ไปสำหรับนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ